คุณมีโอกาสจะได้รับนะหรือมีโชคลาภนะคะ
อืม
ในเรื่องบ้านทรัพย์สินที่ดินนะคะจากความเสน่หาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์
หมื่น เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะท่านสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาและก็ราศีกรกฎเลยค่ะ
ชาวราศีกรกฎคือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วลัคนาของท่านสถิตในราศีกรกฎท่านคือชาวลัคนาราศีกรกฎครับ
แคปชั่นของชาวราศีกรกฎนะคะเดือน 11 เด็ดเรื่องทรัพย์
เด็ดเรื่องทรัพย์เดือนนี้เดือน 11 นะครับมาดูกันว่าเรื่องเด็ดๆของชาวราศีกรกฎมีเรื่องอะไรกันบ้างครับ
ค่ะอย่างที่แคปชั่นขึ้นต้นไปนะชาวลัคนาราศีกรกฎนะอาจารย์จะเหมือนจะเด็ดเรื่องทรัพย์เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎใครที่รอคอยนะบ้านทรัพย์ที่ดินนะคะไม่ว่าจะสิ่งที่คุณทำงานเหน็ดเหนื่อยมานะคะมีโอกาสนะช่วงจังหวะนี้คุณ
ครับ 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 อืม ครับ
plan ไปเรียบร้อยแล้วหามาได้ทำงานเก็บเงินสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเป็นช่วงจังหวะของชาวลัคนาราศีกรกฎที่อยากมีทรัพย์สินนะคะท่านสามารถหรือมีโอกาสนะคะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะคะหรือบางคนย้ายบ้านย้ายงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับหลักทรัพย์ใหญ่ๆนะคะสองนอกจากจะเป็นเงินเราหรือเงินเขาเรียกว่าเงินตัวเองไปซื้อนั่นแหละ
อืม ครับ อืม อืม
ก็มีโอกาสนะได้รับมรดกนะทรัพย์สินนะคะมีโอกาสได้รับการจัดสรรปันส่วนหรือแบ่งปันนะคะจากเรื่องเกี่ยวกับทุกขลาภนั่นเองนะคะ
อืม ครับ อืม
ที่ดินนะบางทีก็อาจจะไม่ทุกขลาภก็ได้เนาะ
มันเสน่หา
พ่อแม่อาจจะอยากพ่อแม่อาจจะอยากแบ่งให้หรือเสน่หาก็ได้นะ
เสน่หาก็มีครับ ใช่ครับ
ก็เข้าโหมดหัวข้อที่3คุณมีโอกาสจะได้รับนะหรือมีโชคลาภนะคะ
อืม
ในเรื่องบ้านทรัพย์สินที่ดินนะคะจากความเสน่หาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้
ครับ ครับ
อันนี้ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้น บางทีบอกเราไม่มีพ่อมีแม่นู่นนี่นั่นเลยจะได้จากไหนบางคนนะพื้นดวงแบบของเขาเนาะจะมีโชคนะเลี้ยงดูหรือดูแลผู้หลักผู้ใหญ่มาเกิดเขาเป็นอะไรไปแล้วเขาไม่มีลูกหลานเขา
ครับ อืม
โอนให้คุณมีโอกาสนะชาวลัคนาราศีกรกฎนะเพราะฉะนั้นขอให้ช่วงจังหวะนี้นะมีโอกาสคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีแล้วคุณจะมีโอกาสได้สิ่งที่ดีๆแล้วก็สิ่งที่ใหญ่ๆขึ้นมาอันนี้คือเรื่องแรกนะ
อืมครับ ครับ
เรื่องที่2ก็คือนะคะจะมีโอกาสได้รับการสนับสนุน support จากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานหรือองค์ความรู้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎนะช่วงจังหวะนี้ plan เรื่องงานอะไร นะคะสมมติอยากได้งาน คุณก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำงานให้นะคะ
ครับ
หรืออยากทำโปรเจกต์สมมติเป็นทั้งธุรกิจ อยากนำเข้าส่งออก อยากทำธุรกิจ
อือฮึ ครับ
คุณก็จะมีโอกาสได้รับการเขาเรียกว่า
อืม
connection นะคะได้รับผู้หลักผู้ใหญ่พาไปรู้จักคนนู้นคนนี้
ครับ
พาไปเรียนรู้นะคะ หรือให้ความรู้ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ถือว่าโดดเด่นนะ
ครับ
คะ หรือ3นะคะ อีกข้อหนึ่งก็คืออันนี้อาจจะเป็นเกิดจากตัวเรานะ ไปเรียนรู้นะคะ ถึงเวลาที่ความรู้หรือทุกสิ่งทุกอย่างคุณตกผลึกนะคะ
อืม
กิจการงานของคุณช่วงจังหวะนี้ดวงเปิด เพราะฉะนั้นเฮงปังในเรื่องกิจการงานเช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะทำธุรกิจขยายเพิ่มก็ได้นะ
อืมครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดให้คุณในช่วงจังหวะนี้แล้วก็พร้อมหมดนะ รวมทั้งที่เกี่ยวกับใครที่อยากจะขยายหรือการลงทุนนะเขาเรียกว่าต่างประเทศนะ
อืมครับ
เปิดอะไรใหม่ๆนะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
แต่ต้องถ้าเกิดว่าทำอะไรใหม่ๆ อันนี้ต้องอาศัยการตกผลึกซะก่อน แสดงว่าอาจจะต้องมีระยะเวลานิดหนึ่งนะคะ โอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเนี่ยมันมีแน่นอนนะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีๆนะของชาวลัคนาราศีกรกฎในหลายๆเรื่องนะคะ
ครับ ครับ ครับ
นะส่วนเรื่อง สังคมพี่น้องเพื่อนฝูงก็ยังถือว่าอยู่ในโหมดที่ดีนะคะ มีเกณฑ์การช่วยเหลือการเขาเรียกเรามีโอกาสนะนอกจากพี่น้องเพื่อนฝูงแล้วก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ คุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนนะคะ เพราะงั้นใครที่ขายของหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ มีเสน่ห์นะคะเฮงปังช่วงจังหวะนี้ขายดิบขายดีนะคะ
อืม ครับ
สินค้านั้นอาจจะเป็นสินค้าต่างประเทศ สินค้าในประเทศสินค้าอุตสาหกรรมนะ สินค้าอะไรก็ว่ากันไป โดยเฉพาะล็อตใหญ่ๆมีโอกาสเขาเรียกว่าขายของมีโอกาสฟุกอะนะฟุกมาแบบปังโดยที่เฮ้ยล็อตใหญ่อะไรเงี้ยนะเตรียมตัวไว้ให้ดี
ครับ ครับ อืม
คุณอาจจะมีโอกาสนะได้รับโอกาสโชคฟุกๆจากดวงของคุณช่วงนี้ รวมทั้งนะคะ ท่านใดที่เป็นดาราอันนี้
อืมครับ
ขาดไม่ได้เลย ช่วงนี้มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมากค่ะนะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะ
ครับ
ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อาจารย์หมื่นมีอะไรที่แบบว่าจะตักเตือนนิดนึง
ครับ
หรือจะบอกเป็นไกด์หน่อยว่าอันเนี้ยควรหรือไม่ควรนะคะ
อืม อืมครับ อ่ะคราวนี้ อย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับว่า งานใหญ่ๆงานที่อยู่ในภาพใหญ่ๆของชาวราศีกรกฎเนี่ย
อืม
มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้รับการสนับสนุนได้ดีแต่คราวนี้อย่างที่บอกครับ
ค่ะ
งานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลเทคโนโลยีหรืองานออนไลน์ต่างๆ
อืม
ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับ บิดนิดนึง
อืม
เคยทำมายังไงคราวนี้บิดนิดนึง
อืม
คุณเอ๋ยอาจจะไลฟ์สดม่านสีเทาเหมือนเราเนี่ยคุณอาจจะปรับให้สีเขียวมั่งสีชมพูมั่งหรือ
อืม อืมอืม
เอาตามกำลังวันหรือว่าสีตามวันบ้างอะไรเงี้ยปรับเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันจะแบบ
อืม
อัพขึ้นเห็นทันตามากนะครับ
อืม อืม
คราวนี้กรณีของงานที่เป็นโปรเจกต์โครงการเล็กๆงานจ็อบงานเล็กๆงานระยะสั้นๆ
อืม
กลับมีปัญหา
อืม
นะครับอันนี้ปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยปัญหาจุกจิกปัญหาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายจ่ายไปแล้วมันถมไม่เต็มจ่ายไปแล้วมันไม่ได้กลับมาไม่คุ้มค่าอะไรเงี้ยบริวารทำเสียบริวารทะเลาะกันมีปัญหาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
งานเสียหายจะเจอเกณฑ์พวกนั้นนะครับครึ่งเดือนหลังเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังอะไรที่มันเล็กๆเนี่ย
อืม
ก็ข้ามได้ข้ามลุยของใหญ่ๆไปก่อนกลางๆเดือนธันวาก็ค่อยไปขยับอีกทีอะไรก็ว่าไป
อืมเรื่องการไลฟ์สดหรืออะไรการพูดการจานะระมัดระวังนะอาจจะมีคดีความได้หรืออาจจะมีการฟ้องร้องหรืออะไรพวกนี้
อือฮึ ครับ อืม ใช่
ได้เช่นเดียวกัน
ครับ ในอีกมุมหนึ่งก็คือ คนที่เราทำอะไรด้วยหรือว่าร่วมหุ้นร่วมทุนหรือว่าคนที่ร่วมค้ากับเราหรือว่าหุ้นส่วนอะไรก็ตาม
ด้วยร่วม อืม ค่ะ
ที่เคยมีปัญหากันมาก่อนแล้วย้อนกลับมา
อืม
ให้ระวังว่าปัญหาเดิมจะเกิดขึ้นอีก
อืม
นะครับ
ก็ไม่ต้องไปร่วมใหม่ละ
ใช่ เพราะฉะนั้นคนเก่าๆที่เคยจบไม่สวยย้อนกลับมาไม่ว่าจะผลประโยชน์นั้นจะเล็กหรือใหญ่แนะนำว่าเดือนสองเดือนตรงนี้อย่าไปยุ่งดีกว่าหรือเป็นไปได้ถ้ามันจบไม่สวยจริงๆหรือว่ามันไม่น่าไว้วางใจจริงๆอย่าไปยุ่งดีกว่า
อืม อืม อืม
นะครับต่อให้ดูผลประโยชน์ชัดเจนมันเห็นชัดเจนมันได้แน่ๆท้ายที่สุดแล้วมันก็จบอีหลอบเดิม
อืม
นะครับ ก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของโชคลาภ
ค่ะ
ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีโชคลาภที่เป็นตัวเงินค่อนข้างชัดเจน
อืม
แต่โชคลาภที่เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวเงิน
อือฮึ
อาจจะเป็นวัตถุสิ่งของหรืออะไรบางอย่างเนี่ย มันมักจะต้องเสียเงินให้ในภายหลัง
อ่า
สมมุติอาจารย์ศรี หิ้ว พระสมมุติหิ้วพระมาฝากผมเนี้ย
อืมอืม
แล้วพอปลายเดือน มีคนมาแจ้งว่าอาจารย์ศรีไปลักพระมา <laughs> เรากลายเป็นรับของโจรอะไรเงี้ยระมัดระวังด้วยนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงปฏิเสธได้ปฏิเสธอะไรที่เป็นสิ่งของนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับต่อมาก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับพวกของการแพ้ต่างๆนะครับภูมิแพ้แพ้อากาศพวกข้อพวกกระดูกแต่ถ้าเป็นอาการเหล่านี้นะครับจะเป็นทั้งชาวราศีกรกฎแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวด้วย
อืม อืม ภูมิแพ้ อือฮึ อืม
นะครับต่อมานะครับก็คือระบบเลือดระบบน้ำในร่างกายนะครับโดยเฉพาะชาวราศีกรกฎที่เป็นผู้หญิงนะครับเกี่ยวกับระบบหน้าอกเงี้ย
อืม อืม
ไปตรวจบ้างนะครับมันมีโอกาสปุบปับขึ้นมาเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือดวงตา
อืม
จะเน้นว่าชาวราศีกรกฎที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดวงตามาก่อน
อืม
นะครับก็จะกำเริบได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ สุขภาพส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอกการแพ้ดวงตาระบบน้ำระบบเลือดมีเท่านั้นเอง
ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะขอให้การงานนะคะที่คุณหวังไว้นะคะหรือบ้านรถทรัพย์สินนะคะ
ครับ ครับ ครับ
โชคลาภนะคะในเรื่องบางอย่างที่คุณหวังไว้ปรารถนาไว้ประสบผลสำเร็จ
ครับ
อย่างที่คุณต้องการหรือมากกว่าที่คุณต้องการค่ะ
ชาวราศีกรกฎนะครับเด็ดเรื่องทรัพย์นะครับก็ขอให้ได้ทรัพย์ใหญ่ๆได้เงินก้อนใหญ่นะครับในเวลาอันรวดเร็วนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ขอให้ช่วยกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องโหราวิวัฒน์เราไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจตรวจดวงชะตาส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อมาตามลิงก์ที่ขึ้นด้านล่างให้ได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ